ช่วงมหามิตรเรายังคงแสดงแสนยานุภาพทางด้านดนตรีไทยอย่างไม่หยุดหย่อนอย่างเมื่อสักครู่นี้คุณป๋อมฮะ
ครับผม
ศึกระนาดสถานประชาคมอาเซียนเลยนะครับ
โอ้โห เอาคำนี้มาจากไหนคุณคุณ
มาจากแถวนี้นะครับ
<laughs> ศึกระนาดสถาน
การดวลระนาดเนี่ยเป็นเหมือนการลับคมมีดที่คมกริบอยู่เสมอหรือเปล่าครับ
อืมใช่ครับ
นะฮะ
เพราะว่าเราการดวลเนี่ยเหมือนเปรียบเสมือนว่าเอ๊ะใครจะ มีทีเด็ดจะเหนือกว่าอะไรเงี้ย
อ๋อ
การการออกไปตะลุยอาเซียนในครั้งนี้ก็เหมือนกันเป็นการแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรมจะได้รู้ว่าเขามีดีตรงไหนเรามีดีตรงไหน
อ๋อแล้วเมื่อกี้เห็นดวลนะ
อาหารนี่คือ
คุณป๋อมฝ่ายชายและอีกฝ่ายเป็นผู้หญิง
คุณคุณโยกำไร
แสดงว่าระนาดเนี่ยผู้ชายเล่นได้ผู้หญิงก็เล่นได้
ได้ขอให้เก่งเถอะได้หมด
นะฮะ โอ้โหนี่ไม่เลือกเพศ
ใช่
ไม่เลือก
ไม่เลือกวัย
วัยด้วยนะ
ใช่
วัยรุ่นก็เล่นเล่นไหมวัยรุ่นเนี่ย
วัยรุ่นก็เล่นวัยแก่ก็สู้วัยรุ่นได้อย่างในหนังนะคนแก่คนหนุ่มตีกันได้
แล้วฮะ เออ เอ๊ะปัจจุบันเนี่ยระนาดยังมีคนมาเล่นมาเรียนกันเยอะไหมครับ
มีครับก็มียังมีลูกศิษย์ใหม่ๆเข้ามาสมัครเรียนกันอยู่เสมอสม่ำเสมอไม่ว่าจะเป็นลูกศิษย์แบบมืออาชีพอย่างพวกนี้หรือจะเป็นเด็กมาเรียนแบบสมัครเล่นก็มาเรียนกันค่าเรียนเก็บถูกๆพันกว่าบาทต่อเดือน
อ๋อครับ
เอาไว้ค่าน้ำค่าไฟอะไรอย่างเงี้ยนะก็ติดต่อได้ที่ Facebook ของผมมาเรียนนั้นได้เลยป๋อมบอยไทย
อ๋อครับ เอ้คุณป๋อมผมสังเกตอย่างหนึ่งว่าคณะระนาดเอกคุณป๋อมเนี่ย
ครับ
มีแต่เด็กใหม่ๆรุ่นใหม่ๆนะบางคนนี่รู้สึกมาสิบสองขวบมั้งเนี่ย
ครับผม ก็มีตั้งแต่สิบห้าไปจนถึงยี่สิบกว่า
แล้วฮะ
ครับแล้วพอพออายุมากๆโดยมากก็มีผมคนเดียวนี่แหละที่ยังเล่นอยู่คนอื่นหนีกันหัวยางครับยาง
นี่เจ็ดสิบเลยเหรอครับเนี่ย
แค่อ่อนกว่าพี่เบิร์ดสิบกว่าปี
นี่เป็นนโยบายเลยนะฮะต้องเอาเด็กรุ่นใหม่ๆหน้าใสๆวัยทีนเอจอะไรเงี้ย
ไม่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  ไม่ใช่ครับโดยมากรุ่นรุ่นไล่ๆกับผมเนี่ยเขาก็ท้อแล้วก็จะไม่ค่อยฟิตพอไม่ฟิตเต้นเต้นไม่ไหวมันทั้งตีทั้งเต้นทั้งอะไรมันเหนื่อย
ทำไมฮะ มันใช้กำลังขนาดนั้นเลยครับ
ใช่ครับเขาเรียกคอนเสิร์ตทุกครั้งที่ออกโชว์เห็นไหมเมื่อกี้นี้ที่
แต่เห็นแล้วเห็นคุณป๋อมอ่ะ
ทุกคนทุกคนขยับทุกคน
พอรัวแบบตอนโชว์รัวมากเลยพอสักพักไปดมยาดมอยู่ข้างเวที
ใช่แล้วก็ เรา เราเราไม่ใช่ว่าตีอย่างเดียวเราทั้งขยับ movement ร่างกายตัวเดินเต้นเต้น เนี่ยตัวไป
เออ
ผมเต้นตลอดมีสเต็ป
อ๋อ แล้วครับ
เหนื่อยไม่ใช่ว่าเล่นเล่นแค่นั่งตีแบบธรรมดา
แล้ว อันนี้คือคิดมาเองต่อยอดจากภูมิปัญญาโบราณที่นั่งตีอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ใช่ใช่ ใช่อันนี้เป็นสูตรของป๋อมบอยไทยมาตั้งแต่ไหนแต่ไร
อ๋อต้องขยับยังไงฮะขยับขยับขยับอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
คือไม่ใช่ขยับมั่วซั่วขยับเป็นสเต็ป
มีความหมายมีสเต็ป
ใช่ครับ
โอ้ อันนี้เพื่ออะไรครับ
แล้วก็ลูก ลูกวงเขาเพื่อเพื่อเราไงมันคือลายเซ็นของผมไงอันนี้ดนตรีต้องเต้นป๋อมบอยไทยอะ
อ๋อ
คือตั้งแต่ทำวงบอยไทยมาหรืออะไรมากระทั่งจนปัจจุบันเนี่ยต้องทำแบบนี้
ถ้าแค่ตีระนาดเล่นระนาด
ไม่ใช่ป๋อมเอกลักษณ์เช่นท่าเต้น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 วิ่งอย่างเงี้ย
อันนี้ถ้าไปเถอะไป
มดมดแดง
ไป บนแดง
มด หรือตีเอลนาตีกองยาวสี่ใบแบบเมทริกอะไรอย่างงี้
แล้วฮะอ๋อมีหลายลีลา
หลบกระสุน ที่ว่าหลบกระสุนในในเมทริกอ่ะ
อ๋อ
อ่าและเราก็เอามาใช้กันหลายๆอย่างเลยที่จะเล่นกับสาครนาฏราชเนี่ยต่อไปอ่ะ
หุ่นละครเล็กเนี่ยนะฮะ
ก็ต้องก็ต้องคิดอะไรโชว์อีกอีกเยอะมาก
ก็ต้องดีไซน์ออกแบบท่าแปลกๆใหม่ๆมานำเสนอ
แน่แน่นอนครับ
เนี่ยดูคุณป๋อมไม่หยุดนิ่งนะผมสังเกตตลอดหลายปีที่รู้จักคุณป๋อมบอยไทยมาเนี่ยคุณป๋อมจะคิดกิจกรรมคิดอีเวนต์คิดโครงการ
ความจริงแล้วอ่ะวันเนี้ย ใช่
ที่เอาระนาดและดนตรีไทยเนี่ยมาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด
ใช่ความจริงแล้ว ชีวิตอยู่กับดนตรีครับก็ ตั้งแต่เรียนเรียนจบมาเนี่ยก็ไม่ได้ทำอะไรเลยเดี๋ยวว่าสอนเล่นดนตรีทำเพลง
อย่างเมื่อเดือนมกราที่ผ่านมาเห็นคุณป๋อมรวบรวมไพร่พล
ครับผม ครับ
จัดศึกใหญ่
ครับ
ศึกระนาดสถานโลก
อาจารย์เบี้ยวประชันกับอาจารย์เบี้ยวยอดฝีมือระนาดสุพรรณอาจารย์เบี้ยวคนนี้อายุจะหกสิบอยู่แล้ว
ครับ
แต่ว่า เก่งด้วยฝีมือเหลือเกินเขาแก่กว่าผมเยอะมากหลายปีแต่ว่าตกลงกันที่จะดวลแลกเปลี่ยนทางเพลงกันแบบในหนังภาพยนตร์
ครับ
เล่นแบบเก่าๆเลยไม่ไม่ต้องมาเต้นเต้นกันแล้วว่านั่งตีกันเลย
อันนี้ถือว่าเป็นศึกดวลระนาดสถานโลกครั้งแรกในโลก
ครั้งแรกในโลกใช่ครับใช่ครับ
ใช่ไหมครับ เป็นเสียงตอบรับ
การตอบรับดีมากคนแน่นเลย
อ๋อแล้วฮะ
คนแน่นหอประชุมเลย
อ่างั้นใครที่บอกว่าโอ้โหตรงนี้ดนตรีไทยระนาดนี่มัน
ไม่จริง
ลมหายใจรวยรินเหลือเกิน
ไม่จริง
นับวันต้องนับถอยหลังแล้ว
มันมันอยู่ที่คอนเซปต์ในการจัดในสายตาของคนนอกที่นอกวงการนะนะผมก็คิดว่ามองว่ามันล่อแร่เต็มทีแต่ว่าอย่างอย่างคนเล่นระนาดอย่างผมหรือหลายๆคนที่อยู่ในวงการเนี้ย
อ่า
เขาไม่ได้คิดอย่างนั้นหรอกเขามันอยู่ที่ทริคในการที่จะเดินต่อไปมากกว่า
อ่า
ทุกอย่างอ่ะอย่างหุ่นละครเล็กเนี่ยก็โก๋เก่าเต็มทีมันไม่ใช่ว่าเพิ่งจะมีมีมาเป็นเกือบร้อยปีแล้วแต่ครูครูสาครเนี่ยเอามาฟื้นฟูทำขึ้นมา
อ่า
เนี่ยก็คืออย่างเงี้ยมันก็เป็นของเก่าดังดนตรีไทยเนี่ยก็เป็นยุคร้อยร้อยปีแต่ถามว่า ยืนอยู่ได้ไหมหาวิธีการเล่นใหม่ๆไม่ว่าจะเป็นดนตรีไทยเดิมๆก็สามารถทำวิธีการใหม่ได้
อ๋อมันก็ต้องหากิจกรรมหรือลูกเล่นใหม่ๆมานำเสนอตลอดเวลา
ใช่ ใช่ กิจกิจกรรมลูกเล่นแล้วก็ อะไรอะทริคของมันอะในการที่จะนั่นอะคือเราต้องไม่อยู่นิ่งอะ
อย่างสมัยเมื่อสักสิบ สิบปีมาแล้วนะครับตอนนั้นมีหนังใหญ่เรื่องโหมโรง
ครับ ภาพยนตร์โหมโรงครับ
ขุนอินโอ้โหดังไปทั่วฟ้าเมืองไทยก็พี่ชายคุณป๋อมนี่แหละครับใช่ไหมฮะ
ใช่ ใช่ครับใช่ครับ
แล้วก็มีผลโดยตรงต่อโหความตื่นตัวสนใจใครรู้อยากมาเรียนดนตรีไทยรวมถึงระนาด
ใช่ใช่ ใช่ ก็เป็นระยะหนึ่ง
เออใช่ไหมฮะ
นั่นแหละพอผ่านไปมันก็เงียบ
พอพอกระแสซาก็หายไป
เหมือนอังสุมารินเล่นขิมใน
เออ
โกโบริอะไรพวกนี้
เออ
พอเล่นขิมกันเล่นพอโหมโรงมาก็เล่นระนาดพอโกโบริอังสุมารินมาก็เล่นขิมเห่อกันพักทองใหญ่ๆเป็นกระแส
เออ แต่ตอนนี้คุณป๋อมเวลาไปไงไปไปออกงานไปโชว์
ครับ
อะไรต่างๆเนี่ย
ครับ
ยังไงวัดเรตติ้งยังไงครับ
ความความจริงแล้วเนี่ย ผมใช้ฝีมือส่วนตัวนะยอมรับเลยนะไอ้ฝีมือส่วนตัวเนี่ยไม่ใช่แค่เล่นระนาดอย่างเดียวเป็นบุคลิกลักษณะที่คนอย่างเมื่อกี้นี้ที่เราถ่ายเนี่ยฝรั่งชาวต่างชาติมายืน เหมือนต้องมน ต้องมนสะกด
เออ นี่คือแต่เขามาดูไม่ได้ตั้งใจนะมามาเจอเราโดยบังเอิญนะ
อ่า ต้องมนสะกดใน
ไม่ไปไหนเลย
ในในการเล่นของเราลีลาต่างๆ
เออ
ไม่ว่าจะเป็นลีลาการ entertain อะไรต่างๆเนี่ย ต้องมนสะกดเรา
เห็นข่าวว่าป๋อมบอยไทยที่มาโชว์ระนาดดวลระนาดรวมถึงดวลกับคณะหุ่นละครเล็ก
ครับ
สาครนาฏราชวันนี้
ครับ
จะเป็นการแสดงครั้งสุดท้ายในนามป๋อมบอยไทยแล้วเหรอครับ
มันอย่างนี้ครับคือ มันมีความสับสน นะเข้าใจผิด อันนี้พูดกลางๆนะไม่ได้ว่าใครเลยไม่ได้ขัดแย้งกับใครเลยอะเพียงแต่ว่าก็ยังมีกลุ่มกลุ่มบางกลุ่มที่ใช้บอยไทยอยู่ด้วยอะไรเงี้ยผมก็คิดว่าเอาละในฐานะที่เราเป็นผู้ริเริ่มตรงนี้มาเนี่ยเป็นผู้ทำบอยไทยมาตั้งแต่ต้นนะแต่ทำไมผมถึงหนีคำว่าป๋อมและบอยไทยอะเพราะว่าหนึ่งคือมีเหตุผลสองข้อหนึ่งคือไม่อยากให้คนเข้าใจผิดอีกต่อไป
ครับ
สามข้อนะแล้วก็สองผมคิดว่าป๋อมชัยยุทธโรสง่าเนี่ยศิลปินศิลปาธรเนี่ยผมว่าคนรู้จักผมพอที่จะไม่ต้องอิงกับคำว่าป๋อมบอยไทยแล้ว ผมคิดว่าพอและอีกอีกอย่างหนึ่งเนี่ยมันมีคำอีกคำหนึ่งที่เคยเคยสมัยที่ผมเคยไปออกอัลบั้มกับแกรมมี่เนี่ยมันมีบางกอกไซโลโฟนไซโลโฟนที่แปลว่าระนาด
อืม อ๋
บางกอกไซโลโฟนก็คือระนาดประเทศไทยระนาดกรุงเทพ
คุณบอมไม่กลัวนะครับมันอาจจะมีคนมองหลายมุมถูกไหมฮะมุมหนึ่งอาจจะมองว่า
ครับผม
โหอย่างนี้เนรคุณหรือเปล่าเออ
เรียกคุณอะไรครับ
ชื่อกับชื่อก็ไม่ได้
ผม ผมไม่ได้เล่นกับบอยไทยเนี่ยเลิกทำไปเกือบสิบปีแล้ว
อ่า
ไม่ว่าจะเป็นคุณโก้คุณนี่คุณอินหรือใครต่อใครก็เลิกคุณหนึ่งคุณเลิกกันไปหมดแล้ว
อ๋อครับ
ไม่มีใครทำตรงนี้แล้วเพราะฉะนั้นในเมื่อไอ้ทางบริษัทเก่าเนี่ยเขาจะทำอะไรนะบอยไทย New Generation รุ่นใหม่เนี่ยก็ไม่เป็นไรไม่ว่ากันก็ก็ทำไป
อ่า
อันนี้ว่ามันก็จะมีการเข้าใจผิดในการจ้างงานเพราะฉะนั้นผมผมเปิดฟรีให้น้องดีกว่าคือหลีกทางให้น้องๆ
ครับ นี่แหละครับ ป๋อมกับระนาดนะฮะซึ่งจากนี้ไปเนี่ยก็ต้องบอกว่าป๋อมระนาดซูเปอร์แดน
ครับ
หรือไม่ก็ป๋อมบางกอกไซโลโฟนเอาละครับคุณป๋อมครับช่วงนี้ให้คุณผู้ชมพักดื่มน้ำดื่มท่าสักครู่หนึ่งก่อนดีไหมครับช่วงหน้าคุณผู้ชมครับ
บางกอกไซโลโฟน ครับ
มาดูมุมอื่นๆในชีวิตของป๋อมระนาดซูเปอร์แดนหรือป๋อมบางกอกไซโลโฟนบ้างครับ